ก็เป็นประเด็นที่สื่อสังคมออนไลน์ให้ความสนใจอยู่ไม่น้อยสำหรับความสัมพันธ์ที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วว่าคบกันของนักแสดงสาวมารีเบรินเนอร์และไฮโซบอสที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเพราะนักธุรกิจหนุ่มคนนี้เคยเป็นอดีตสามีของเชอรีน ณัจจารีเพื่อนของมารีซึ่งแอดต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตหลายคนต่างลงประเด็นกันหนักมากคิดว่าสาวมารีไปแย่งสามีของเพื่อนแต่ความจริงคือเขาคบกันตอนโสดทั้งคู่นะคะต่างคนต่างโสดแล้วมาเป็นแฟนกันที่ล่าสุดมารีประกาศชัดกลางไอจีเราคบกันตอนโสดทั้งคู่ส่วนบุคคลที่ถูกกล่าวถึงไม่ได้สนิทโดยมารีได้โพสต์แจ้งรายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณว่ายอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับพี่บอสจริงแต่นั่นหลังจากที่เขาสองคนโสดมานานถึง1 ปียืนยันไม่ได้มีเจตนาปิดบังและไม่ได้สนิทกับบุคคลที่พูดถึงซึ่งอันนี้ชาวเน็ตก็ตีความได้ว่าสาวคนนั้นก็คือเชอรีนที่มารีก็บอกเราเคยรู้จักกันในวงกว้างของกลุ่มเพื่อนในอดีตย้ำชัดๆว่ามารีเลือกคบคนจากความสัมพันธ์ในปัจจุบันไม่ได้มีเจตนาไปล้ำเส้นใครขอโทษต่อสังคมที่เข้าใจผิดและขอให้ทุกคนรับข้อมูลอย่างมีสติก็เอาเป็นว่าวงในก็ออกมาพูดแล้วก่อนหน้านี้สองสาวไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นมารีรู้จักเชอรีนผ่านทางแฟนเก่าของเธออีกทีเชอรีนก็คือเพื่อนของแฟนเก่ามารีเลิกแฟนเก่าก็ห่างหายจากการเป็นเพื่อนกับเชอรีน